เรื่องราวของพระนางศิลิธรารินนาคนาคี พระราชธิดาพญาอนันตนาคราช กับพระสนมลักษาวราวรรณนาคนาคี มีพระวรากายในร่างพญานาคสีดำ เศียรและพระนาภีเป็นสีแดง ร่างมนุษย์เป็นสาวงาม สวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์สีแดงสด เครื่องประดับเป็นพลอยและทองคำ ถือลูกแก้วสีแดงอมส้ม เป็นนางนาคีที่เฝ้าทรัพย์แผ่นดิน กำเนิดมาจากคำอธิษฐานของเจ้าเมืองคันธรัตนคร หลังเกิดสงครามจากความแค้นของชาวเมือง จึงก่อกบฏกลุ่มราษฎรร่วมกับทหารส่วนหนึ่ง เขาสังหารกษัตริย์ผู้ชั่วร้าย และชิงอำนาจคืนสู่ประชาชน และได้แต่งตั้งผู้นำเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์ ในวันสถาปนากษัตริย์พระองค์ใหม่ พระนามว่า กษัตริย์เทพทัต ได้นำทรัพย์แผ่นดินอันเป็นของมีค่ายิ่ง ฝังลงณจุดยุทธศาสตร์ของเมือง และก่อสร้างเจดีย์ครอบไว้ และได้เชิญพราหมณ์มาทำพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้ เหล่าคณาพราหมณ์ได้ทำพิธี สวดอัญเชิญและบูชาองค์นารายณ์ ซึ่งพระองค์ก็มอบหมายให้กับองค์อนันตนาคราช ส่งพญานาคไปพิทักษ์สมบัติแผ่นดิน พญาอนันตนาคราชได้มอบดวงแก้วสี่ดวง ให้พระสนมลักษาวลาวันนาคินี ปฏิสนธิดวงแก้วกำเนิดเป็นพญานาคสี่องค์ ประจำอยู่ทางทิศทั้งสี่ทิศ พระนางศิลินธารารินนาคนาคี เป็นนาคประจำอยู่ทิศใต้ ในทุกๆวัน พระนางจะได้รับผลบุญจากกษัตริย์เทพทัต ที่ได้อุทิศบุญกรวดน้ำลงดินให้แก่เทวดาผู้ดูแลแผ่นดินทั้งหมด และผู้วายชนในสงคราม กษัตริย์เทพทัตพระองค์นี้ทรงมีพระเมตตามาก หมั่นสร้างบุญบารมีมิได้ขาด และยังทรงมีรูปโฉมที่สง่างามดังเทพบุตร พระนางศิลินธารารินนาคนาคี แอบมีใจชอบพอกษัตริย์เทพทัต เมื่อถึงคืนเดือนหงายกษัตริย์เทพทัตทรงชมจันทร์อยู่ที่พระพาพระที่นั่ง พระนางจึงจำแลงกายเป็นนางอัปสรมาร่ายรำอยู่ข้างสระบัว ทำให้กษัตริย์เทพทัตหลงไหลในมนต์เสน่ห์แห่งนาคราช ทั้งสองครองรักกันในคืนนั้น พระนางครองรักกับกษัตริย์แบบลับๆ จนเกิดตั้งครรภ์ แต่เพราะมนุษย์มิอาจมีความรักกับนาคได้ ความลับนี้จึงไม่สามารถปิดบังจากญาณรู้ขององค์อนันตนาคราช พญาอนันตนาคราชจึงนำพระนางกลับวัง และมิให้ออกไปอีกเลย พระนางตอมพระทัยอย่างมาก บุตรในครรภ์มิสามารถคลอดออกมาได้ พระนางจึงใช้กำลังตบะสุดท้าย สละร่างเป็นหิน และอธิษฐานขอเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อหวังว่าจะได้พบชายคนรักอีกครั้ง แม้ในชาติไหนก็ตาม ค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวในอดีตชาติของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่ให้กับลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณค่ะ